สำหรับใครที่ดูแลตัวเองอยู่เสมอนะครับ ก็พลาดไม่ได้กับคอลลาเจนนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในเซตที่จะต้องเอามาใช้ในการบำรุงสุขภาพนะครับ สำหรับสาวๆ อายุเกิน สามสิบ ปี หรือว่า คุณผู้ชายนะครับ อายุเกิน สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ปีเป็นต้นไปนะครับ ต้องคอยระวังเรื่องของกระดูก เล็บ ผม ขน แล้วก็ไขข้อต่างๆนะครับ วันนี้ก็เอ่อมานำเสนอในส่วนของคอลลาเวลนะครับ ซึ่งเป็นไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตรเปปไทด์เลยทีเดียวนะครับ คือตอนนี้ถ้าใครไม่รู้จักคอลลาเจนไตรเปปไทด์หรือไฮโดรไลซ์คอลลาเจนเนี่ย ถือว่าเอาแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยก้าวไกลไปถึงการทำให้ตัวอนุภาคคอลลาเจนเนี่ยเล็กมากนะครับ แล้วสามารถที่จะดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วรวมถึงการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเอนไซม์เอามาย่อยสลายอนุภาคคอลลาเจนเนี่ยทำให้คุณคุณค่าของคอลลาเจนเนี่ยอยู่อย่างครบสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอลลาเวลนะครับ ก็มีไฮโดรไลซ์คอลลาเจนถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็มีตัวอ่ะคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ สี่พันห้าร้อย แล้วก็มี ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนอีก ห้าร้อย นะครับ รวมเป็น ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับ สำหรับในหนึ่งซองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูนะครับว่ามันมีอนุภาคเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในรูปแบบชง แล้วก็ อยู่ในรูปแบบซองเนี่ยครับ ทำให้สามารถคงคุณค่าแล้วก็ไม่โดนแสงนะครับ ไม่โดนความร้อนทำให้เอ่ออยู่คุณค่าของคอลลาเจนอยู่อย่างเต็มเปี่ยมนะครับ เดี๋ยวจะลองคนให้ดูนะครับ ว่ามันพอคนไปสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะละลายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทานได้ทันทีนะครับ แล้วก็คอลลาเจนตัวนี้ข้อดีข้อพิเศษของมันก็คือเป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดนะครับ แล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วย แล้วฟาร์มที่เลี้ยงเนี่ยเป็นฟาร์มออร์แกนิกด้วยนะครับ เลี้ยงอย่างธรรมชาติ แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีเลย ทำให้ได้คอลลาเจนที่เอ่อบริสุทธิ์มากๆนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่คาวด้วยนะฮะ ยังไงสนใจลอง ติดตามดูนะครับ แล้วก็อย่าลืม คำเอ่อแบรนด์นี้นะครับ คอลลาเวลครับ